เอ๊ฮัลโหลสวัสดีครับนะพี่จอยนะครับพี่วีคุณควอสอยู่ด้านหลังนะครับนี่น้องพีอยู่ด้านนี้น้องพีเอ <laughs> โอเคทุกคนสวัสดีครับก็หลังจากจบ RYD กันมาได้2วันนะครับก็ใน ถ้าจำมาได้นะครับหลังจาก training ในวันนั้นเนี่ยเรามีช่วงของ VIP section นะครับก็จะเป็นช่วงของการเรียกว่าเป็น customize เนื้อหาให้กับคนที่อยู่ใน VIP นั่นหมายถึงว่าใครมีคำถามอะไรก็จะถามเข้ามามีคำถามดีหลายคำถามเลยแต่ว่าหนึ่งในคำถามที่ดีหลังจากการประชุมวันนี้ที่เรามาสรุปงานกันนะครับนั่นก็จะเป็นคำถามของน้องคนหนึ่งที่ถามมาว่า <laughs> จะตรวจจะดูว่านี่คือคำถามใครคำถามมาว่าเนี่ยนะโอ้มาเข้ารอบนี้เนี่ยรู้สึกแบบโอ้โหพลังงานแบบสุดยอดเลยตื่นเต้นมากๆมั่นใจเลยว่าเราจะประสบความสำเร็จแบบ 1,000% แน่ๆแต่คำถามคือว่าทำอย่างไรถึงจะรักษาพลังงานความรู้สึกตื่นเต้น energy แบบนี้ไปได้ระยะยาวๆเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากซึ่งน่าเป็นคำถามที่อยู่ในใจใครหลายๆคนนะครับวันนี้เราอยากจะเปิดกล้อง มาตอบคำถามนี้เผื่อเป็นประโยชน์กับเราทุกคนด้วยว่าเอ๊ะถ้าเกิดใครสงสัยด้านนี้ว่าวันนี้ทำไงนะเราอินละเรามุ่งมั่นเรามี passion แล้วจะรักษาความกระตือรือร้นไปได้ในระยะยาวต้องทำอย่างไรบ้างนะครับสิ่งที่จะแนะนำคืออย่างนี้เราต้องเข้าใจภาพนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะวาดภาพภาพหนึ่งให้ดูนะครับก็พยายามเดี๋ยวจะมาดูกันว่าพวกเราแต่ละคนจะ มีความเข้าใจในเรื่องของงานศิลปะขนาดไหนนะครับ <laughs> โอเคปั๊บก็ไปอย่างนี้ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ดูออกไหมครับว่านี่คืออะไร ไม่ใช่ปลาตีน <laughs> ผมว่าวันนี้คนจะนึกว่าคือปลาตีนนี่คือเครื่องบินนี่คือรันเวย์นะครับนี่เครื่องบินรันเวย์ทีนี้เวลารันเวย์ของเครื่องบินเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะต้องถือขอบคุณมากครับพี่วิทย์มาช่วยถือกล้องให้ <laughs> นะครับตรงสุดรันเวย์ตรงนี้นะครับโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นอะไรเลยมันก็จะเป็นเรียกว่าเป็นต้นไม้เนาะนะครับจะเป็นต้นไม้คือรันเวย์มันก็ยังมีสุดเหมือนกันซึ่งเวลาสุดรันเวย์เนี่ยมันก็จะชนกับต้นไม้ลองนึกภาพอย่างนี้ว่าเวลาเราคุณอาจจะเคยดูในหนังนะครับว่าเวลาเครื่องบินเขาจะขึ้นเนี่ยเขาทำยังไงเขาก็จะมีคันเร่งเนาะโยกคันเร่งเดี๋ยวเวลาคันเร่งเวลาโยกขึ้นไปเนี่ยคำถามคือสมมติมีพลังงานอยู่ 100% เขาโยกไปที่เท่าไหร่ คำตอบคือเขาโยกไปที่ 100% ใช่ไหมครับคือสุดเลยสุดคันเร่งโยกไปจนกระทั่งสุด พอสุดนั่นคือ100เท่านั้นเครื่องบินถึงทำไมครับ <laughs> กล้องเอียงกล้องเอียงโอเคเครื่องบินมันถึงจะขึ้นเครื่องบินถึงจะขึ้นนะเครื่องบินถึงจะขึ้น 100% เครื่องบินถึงจะขึ้นแต่นี้ประเด็นคือว่าคำถามคือลองคิดภาพว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคันเร่งเวลาโยกไปแล้วโยกไม่สุดหรือว่าโยกไปสุดแล้วถอยหลังมันก็จะเครื่องบินแบบเหมือนจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่พอสุดท้ายถ้ามันไม่ขึ้นอย่าลืมนะครับมันมีรันเวย์นะสุดท้ายคือพอถ้าไม่ขึ้นยังไงมันก็จะมาชนกับต้นไม้ตรงนี้นะตกรันเวย์เครื่องบินก็คว่ำกันเลยทีเดียวมันเปรียบเสมือนกับชีวิตของใครหลายๆคนเนาะที่เหมือนกับประมาณว่าบางครั้งเวลาเราไปเข้า training หรือว่าเวลาเราไปฟังอะไรบางอย่างแล้วเราเกิดกำลังใจเรามีพลังใจแล้วเรารู้สึกว่าเรากำลังจะ take off แล้ว take off แล้วแต่หลังจากนั้นมาไม่นานนะครับ3วัน4วันสัปดาห์นึงปรากฏว่าพลังงานมันเริ่มตกเครื่องก็ตกลงมาจาก 100% ถอยลงมา 80 70 50 40อะไรเงี้ยนะแล้วพอมีเวลากลับขึ้นใหม่มันเลยเป็นการอธิบายว่าทำไมบางคนถึงมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะชีวิตเรามัน มันขึ้นมันเหมือนจะขึ้นแต่มันไม่สุดสักทีจะขึ้นขึ้นแล้วมันลงลงขึ้นขึ้นลงลงจะแก้ยังไง เวลาแก้แก้อย่างนี้ครับเครื่องบินเวลาจะขึ้น ถูกไหมครับ นอกจากว่าจะ100%แล้วเนี่ยมันยังต้อง100%ไปถึงระยะหนึ่ง ระยะที่เมื่อเครื่องบินเนี่ยมันขึ้นไปถึงตายไปถึงระดับเพดานบินของมันได้แล้วเนี่ยถึงค่อยถอยคันเร่งออกมาได้ถ้า100%ต่อเวลาเดี๋ยวเครื่องก็ไหม้นี่นะครับ เพราะฉะนั้นจากอุปมาอุปไมยในภาพนี้เห็นว่าเครื่องบินจะขึ้นมันต้อง100%มันจึงนำมาซึ่งคำตอบที่น้องคนนั้นถามมาเนาะว่าเอ๊ะรักษาพลังงานต้องทำยังไง มันก็คือรักษาความฟิตของใจหรือว่าความฟิตของอารมณ์ของเราเรียกว่า emotional fit เนี่ยมันก็เหมือนกับการรักษาความฟิตของร่างกายคือ physical fit ลองนึกภาพว่านักกีฬาเวลาเขาออกกำลังกายใช่ไหมครับเขาก็จำเป็นที่จะต้องเรียกว่ามีการออกกำลังกายกันอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ออกครั้งหนึ่งแล้วเว้นไป 3 เดือนแล้วค่อยออกอ่ะไม่ใช่เขาก็จะมีตารางการออกกำลังกายตลอดเวลา นักดนตรีดังๆ ก็จะมีตารางการซ้อมดนตรีตลอดเวลาอาจจะทุกที่ว่า professional ทุกๆอย่าง จะต้องมีระยะเวลาการซ้อมการทำอย่างตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยผมอยากฝากข้อความนี้ถึงพวกเราทุกๆคนนะครับ ถ้าวันนี้เราเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ย RYD ดีจังเลย รู้สึกว่าเรามีพลังงานรู้สึกเราได้แบบเห็น destiny ของเราอยากจะไปให้ถึงจริง ๆ ได้เนี่ยคุณต้องเข้าใจหลักการข้อนี้ว่า คุณจำเป็นต้องมีเรียนรู้ทักษะความสามารถในการที่จะรักษาโมเมนตัม keyword คือโมเมนตัมเครื่องบินจะขึ้นได้ทุกอย่างจะพุ่งไปข้างหน้าได้เนี่ยมันต้องมีโมเมนตัมที่จะทำให้โมเมนตัมมันเกิดขึ้นได้ยังไง นอกจากว่าเราสามารถทำได้จากการที่อาจจะฟัง training อื่นๆด้วยตัวเองในรายวันแล้วอ่านหนังสือบ้างอะไรต่างๆเหล่านั้นถ้าสามารถทำได้ให้ทำเลย แต่สำหรับบางท่านถ้ามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะมีอะไรสามารถช่วยให้เราจริง ๆ ให้เราแบบเหมือนกับเป็นตารางจริง ๆ ก็รู้นะการอ่านหนังสือดี รู้การฟัง training มันดี แต่ว่าพอมันไม่เป็นตารางมันไม่มีใครบังคับมันก็เลยไม่ได้ทำข่าวดีเป็นอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าสำหรับท่านใดที่ฟังอยู่นะตอนนี้แล้วมีความรู้สึกเหมือนกับโอเค ปีหน้านี้นะ อยากจะนี่เหมือนเครื่องบินลำนี้ ขึ้นแล้วขึ้นเลย ไม่อยากจะขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวกลัวจะไปตกรันเวย์นี่นะครับอยากจะขึ้นเลยนี่นะครับโมเมนตัมมันต้องมาละ ถ้าโมเมนตัมมันต้องมา ผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าข่าวดีคือเรามีหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งที่ใน RYD เราไม่ได้พูดเรื่องนี้นะครับ หลักสูตรนี้มีชื่อว่า Reboot เดี๋ยวเขียนให้ดูนะ เรียกว่า Reboot นี่ Reboot นะครับ Reboot Reboot คืออะไร Reboot ก็ตามชื่อเลยนะคือ Reboot เหมือนกับ Restart นะครับเหมือนกับกดปุ่มปุ้มแล้ว Reboot ใหม่นะครับเราจะไปข้างหน้าได้เนี่ยบางทีมันต้องมีการ Reboot ตัวเองก่อนนะครับ Reboot จะเป็นหลักสูตรที่เอาต้องบอกอย่างแรกเลยนะ ไม่เหมาะกับทุกคน อันนี้พูดตามนะไม่เหมาะกับทุกคนนะครับเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการที่จะเป็นเครื่องบินที่ขึ้นและขึ้นเลยจริง ๆ ถ้ายังไม่พร้อมจะขึ้น แนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้า เพราะมันเป็นหลักสูตรที่ต้องการที่ Intensive มากๆนั่นหมายถึงจะเป็นหลักสูตรต่อเนื่อง 30 วันด้วยกัน ใน 30 วันเราทำอะไรกันบ้างทำกันอยู่ 3 อย่าง ผมขออนุญาตไม่เขียนแล้วกันนะครับเพื่อความเร็ว 3 อย่าง อย่างแรกเลยคือ คุณจะได้ฝึกอุปต่อ 30 วันนะ คุณจะได้ฝึกอุปนิสัย 1 อย่างที่เราจะคัดเลือกมาให้ เป็นอุปนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จ คือบางทีมีความรู้อย่างเดียวไม่พอนะ นิสัยมันต้องได้ด้วย นี่นะครับ เราต้องฝึกอุปนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จ ตัวอย่างเช่น นิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จคือเขามีเป้าหมายชัดเจนเราอาจจะมีอุปนิสัยบางอย่าง เพื่อทำให้คุณสามารถที่จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนไปต่อ 30 วันต้องทำอะไรบ้าง อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ว่าเดือนที่คุณเข้า เราจัดกันทุกเดือน เดือนไหนเป็นอุปนิสัยไหน เราจะทำอุปนิสัยนั้นตลอด 30 วัน แล้วก็มีการส่งงานกันด้วยนะครับนั่นคือเรื่องแรก เรื่องที่ 2คุณจะได้มีโอกาสในการเรียนรู้เรียนรู้อะไร เรียนรู้ความรู้เกี่ยวเรื่องการทำธุรกิจ เจาะจงเลยคือเป็นธุรกิจออนไลน์ จะสอนขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำ Facebook Marketing บ้าง เกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง Personal Branding บ้าง เป็นต้นนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเข้าอยู่เดือนไหน คุณได้ความรู้ในชุดไหนไป คุณก็จะได้เรียนแล้วก็จะมีการสอบกันด้วยนะมีการสอบทุกสัปดาห์ เป็นวิดีโอ training เพราะฉะนั้นคือฟังตอนไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาเข้าเรียนสดนะครับและอย่างที่ 3 ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สุดของการเข้าเซอร์ให้เรียน Reboot ที่ทุกคนชอบกันมากๆคือ เราจะมีช่วงระยะเวลาประมาณ 25 นาที ไม่เกิน 30 นาทีต่อวันที่ทุกคนจะมาเจอกันครับ นั่นคือช่วงเวลาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่ม 25 30 ไม่เกินนั้นนะครับ เราจะมาเจอกันทุกวันนะครับ เราจะมีการเรียกว่าจะมีการ coaching กันใครมีคำถามอะไรอยากจะถาม เราจะมีกิจกรรมที่ทำกันภายในกลุ่มเรื่องของ buddy บ้างเรื่องของ weekly report อะไรต่างๆบ้าง แต่เราจะเจอกันสัปดาห์เนี่ย 5 วันต่อสัปดาห์ จันทร์ถึงศุกร์1 ทุ่มตรงถึง1 ทุ่ม 25 นาที สิ่งเดียวที่ผมอยากจะฝากไว้ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะเข้านะ ถ้าคิดอยากจะเข้านะครับ คือต้องมั่นใจว่าคุณจะเข้าได้ตลอด 30 วัน ไอเดียคือการ reboot ถ้าคุณทำไม่ต่อเนื่องมัน reboot ไม่ได้ มันอยู่ตรงนั้น ถ้าเกิดผมบอกว่าโอเค เข้าสัปดาห์ละครั้งแล้ว reboot ได้ก็คงจะให้ทำอย่างนั้น แต่มันไม่ได้ไง ถูกไหมครับ เราจะ reboot ได้โมเมนตัมจะเกิดคือเมื่อคุณทำอะไรเยอะๆ แน่น ๆ ในระยะเวลาที่จำกัด นั่นคือความหมายของคำว่าโมเมนตัม Intensive บวก velocity คือ mass นะ เนื้อหาแน่น ๆ แล้วระยะเวลาสั้นๆ แล้วมันถึงจะตุ้ม มันถึงจะระเบิดขึ้นไปได้ โมเมนตัมมันถึงจะเกิด นี่นะครับ ดังนั้น 30 วันสำหรับท่านที่บอกว่าปีหน้าจะเป็นปีที่เครื่องบินเราจะขึ้นเท่านั้นนะ ถ้ายังไม่พร้อมนะครับ เอาไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดคิดว่าเอาละถึงเวลาของเราแล้วล่ะ เราอยากจะขึ้นแล้วคราวนี้อยากจะไปสู่จุดหมาย Destiny ที่เราต้องการ นั่นคือมาเข้ากันได้ครับใน Reboot นะครับ จริงๆแล้วหลักสูตรลักษณะนี้มีการเรียนต่อเนื่องแบบนี้มีcoaching กันรายวันลักษณะนี้หลักสูตรนี้ทั่วไปเนี่ยหลายพันบาท แต่ว่าเฉพาะสำหรับท่านที่ดูวิดีโอตัวนี้อยู่เพราะคุณผ่าน RYD ขึ้นมา ข่าวดีคือคุณไม่ต้องจ่ายแบบ 4,000 5,000 ไม่ต้องจ่าย 3,000 2,000 1,000 ก็ไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียงแค่ 499 บาทครับ แต่เฉพาะสำหรับท่านที่อยู่ใน RYD เท่านั้นนะ แค่ 499 บาท นอกเหนือจากนี้คนนอกที่ไม่เคยเข้า RYD จะไม่มีสิทธิ์ได้เข้า Reboot เลยนะครับ เฉพาะคุณที่ผ่าน RYD เท่านั้นหากคุณสนใจอยากจะให้ปีหน้าของคุณระเบิดระเบ้อมาเข้า Reboot ด้วยกันนะครับรายละเอียดว่าเดี๋ยวจะเริ่มรอบใหม่ในวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ทราบเดี๋ยวให้ทักมาในไลน์แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ตอบกลับไปในส่วนรายละเอียดแล้วกันนะครับแต่ว่าเวลาเรา จะปิดการรับสมัครวันนี้วันอังคารเราจะปิดการรับสมัครกันภายใน วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนจะปิดรับสมัครแล้วดังนั้นถ้าคุณอยากจะเข้ารีบทักมาเลยเที่ยงคืนพรุ่งนี้ปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ 4,900 ไม่ใช่ 4,999 บาทแค่ 499 บาทถ้าใครต้องการจะ reboot ชีวิตของคุณเจอกันใน 30 Day Reboot แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ